กินข้าววันละสองถ้วย <laughs> สองถ้วยไหน
จ๋า อะไรคะ เอานมไปกินไป อะไรนะคะ อยากได้อะไรคะกินนมใช่ไหม เจน อ๋อจะเอานมใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
เอานมไปกินอ่ะไปนอนกับคุณพ่อเอานมไปกินนะ ให้คุณพ่อเปิดให้นะคะ ไปกินแน่นๆอ่ะคุณพ่อโอ้โอ้เป๋เป๋หนัก
มันหนัก
นี่นอนกินตรงนี้
เป๋ไปเลยเหรอนอนหมอนแม่ให้คุณพ่อเปิดให้
นอนหมอนไหนมันจะนอนหมอน
โอ้โห ลักษณะปี
อืม
มันจะนอนหมอนไหน จะเปิดให้นอนเลย
เออคุณพ่อเปิดแล้วนอนลงนะนอนลงกินนอนลงกินเออรู้เรื่องไปหมดเลยนะ
นอนเลยจะเปิดให้ อันนี้เหรอมันยากกันดิ
หงายนอนหงายที่ดีค่ะนอนหงายนอนหงายหงายหงาย
นอนหงายนอนหงาย เร็วเร็วนอนหงาย
หงายเร็วหงายตรงไหน
ไม่ใช่
โอ้
โอ้นอนพุง
ย
นอนพักพุง
นอนหงายตรงนี้ ตรงนี้ไหมเดี๋ยวตรงหงาย หงาย
นอนหงายจะหงายไหมคะเราอ่ะ
<laughs>
หงายดิ
นอน นอนคือนอน นอนกินนม
หงายก่อนนอนหงายก่อน
นอนกินนม นอนกินนม
ไม่รู้จักหงายเหรอคะคุณ
อ่ะ อย่างนี้อย่างนี้
คุณหงาย
งงแล้วใช่ไหมคุณเกิดอะไร
งง
นอนแบบนี้นอนหงาย
คำศัพท์
นอนหงายแล้วกินนมนะคะโอเค
อันนี้เรียกว่านอนหงายโอเคค่ะ
เก่งมากเลย
กินนมนะ
โอเคไหมได้ไหมหรือว่าพอคอพับไป
เอาสูงกว่านี้นิดนึง
หรือคอมันพับไปหน่อย ได้ปะ
อือฮึ จัดให้ดี จัดท่าให้ดี
นอนหมอนนั่นก็ได้นอนหมอนแบนๆเขาก็ได้ค่ะ
อ่า ขอโทษขอโทษ
นอนหมอนแบนๆหนูค่ะจะได้กิน
หลายรอบโอเค
ค่ะช้าเหลือเกินบอกเด็กคุณพ่อช้าเหลือเกิน
โอเคพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อม
เดี๋ยววัยรุ่นก็
เอา
หงุดหงิด
ถือ
อุ้ยเก่งจังเลย
เดี๋ยววัยรุ่นก็หงุดหงิดไม่ได้กินอีก ซื้อส้มตำมาครกหนึ่ง
อืม
ขี้เกียจตำ ซื้อตำไทยพริกสองเม็ด ตำไทยพริกสองเม็ดเปรี้ยวหวาน
กินแล้วก็หลับตาด้วยหลับตา หลับตากินได้ไหม
ไม่เคยชิมร้านส้มตำนี้นะลองกินก่อน ว่าแซ่บบอ
ตรงไหนตรงไหนคะ
ร้าน
ในตลาดเหรอ
ตรง ค่ะตรงทางเข้าอ่ะจะมีอยู่ร้านนึงจะก่อน
อ๋อ
ร้านนั้นร้านนั้นคอหมูย่างอร่อย
ขึ้นเนินนะคะ ใช่ใช่
เออเออ
พอหมูย่างแพงๆนะ ชิ้นเอชิ้นหนึ่งอ่ะซื้อมาเกียเก้าสิบบาท
อืม
ก็เป็นขีดไม่ใช่
ไม่เขาจะได้ยินเราพูดไหม
ก็เป็นขีดเลย
<laughs> ไม่คล้ายแอบฟัง
แต่อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
แล้วเนี่ยอร่อย
พี่พี่ยังไม่เคยลองนะ
ร้านนี้อร่อย คอหมูย่างอร่อย
ใช่ ยังไม่เคยลองซื้อร้านนี้เลย นอกนั้นซื้อหมดแล้ว โอ้ตายแล้วกืดๆเลยตากแดด
อืม
ช่างบอกบางเลย วันวันนี้ไม่ได้กางร่ม ใส่หมวก
ป้าลุยมาก
มีเสียงออกนอก
ป้าจะไปซื้อแว่นแต่ว่า ร้านแว่นไม่เปิด อุ๊ย
ปีใหม่อ่ะร้านร้านร้านหยุดเยอะเลยนะคะ
เขาอาจจะกลับต่างจังหวัดกัน
แต่พูดถึงถ้าใครขายช่วงนี้ก็น่าจะขายดี
เนาะ ช่วงนี้นะ
ใช่เพราะว่าไม่มีคนไม่มีคู่แข่งเยอะ
กอบโกยครับ <laughs>
เนี่ยมันน่ารักนะ สั่งมาอีกห้าตัว
เนี่ย ไซส์เดิมใช่ไหม
ค่ะ ขายังไม่ยาว
<laughs> พอดีเลยนะ
พอดีกำลังน่ารักเลย
<laughs> น่ารักน่ารัก
ถูกดิ สมมติว่าถ้าเราออกไปเล่นพวกเพกุ้งเพกุ้งอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ไปตามเนี่ยนะมันมีสีให้เล่นใช่ไหม ซักไม่ออกแล้วทิ้งได้
เปื้อนได้ <laughs> เออวันนี้ไปดูสีอันเนี้ยประพันธ์สีอะไรนะที่รักสีน้ำใช่ไหม
เออ
สำหรับเด็กอ่ะ
มันบอกว่าล้างออก
อืม
มันมี
น่าซื้อมากเลย
แต่ว่า
มันเป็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 นขวดประมาณ
มันไปอ่านดู
เออขวดใหญ่ๆอ่ะเออ
เท่าแขนแสนดีอะเท่าเท่าขวดเท่าแขนแสนดี
แต่มันแต่มันก็บอกว่าต้องแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
ที่เขาเล่นสำหรับเด็กมี
มันไม่หมดเลยอ่ะอีกหน่อยได้ไหม ยังไม่หมดเลย
อ่ะพอละ
โอ้ ยอีกเล็กทีละหน่อยเลยค่ะคุณ คุณจะรักษาหุ่นนะคะ เอาฝาเราล่ะคะ เอาฝามาให้ป้าเล็ก แสนแสนดีเอาน้ำไปกินด้วยค่ะน้ำอยู่หลังคุณพ่อตู้ตู้น้ำก่อน
อ่ะ
นี่นี่นี่ตรงข้าง
นู่นน่ะเข้า
ตู้ตู้น้ำนะคะล้างปากก่อนกินนมได้ล้างปากก่อน
คุณเอามาล้างปากอ่ะ อ่ะ
เห็นอะไรอ๋อเห็นฝา
มันก็ปิดเองกินเสร็จแล้วต้องปิดเองอ่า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 
กินก่อน
อ่ะปิดฝาเองปิดฝาเอง
ปิดเอง ต้องเก็บเองค่ะ อ่าอ่าอ่าค่ะปิด กดแน่นๆค่ะแน่นๆค่ะ แน่นๆนี่ยังอึ๊บอึ๊บอุ้ยอุ้ยแน่นๆโอ้ขอบคุณค่ะเก่ง
เก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมค่ะ
รู้ไปหมด
ไม่ย่อ
แล้วก็กินน้ำค่ะโอเค
อ๋ออย่ามาข้าม step หนูนะ
อ๋อสเต็ป
ใช่ต้องต้องเก็บเอง กินนมเสร็จแล้วต้องเก็บเอง มันรู้เรื่องอะค่ะ
เหมือนรู้เรื่อง
มันรู้เรื่องอะค่ะ
หนูรู้เรื่องไหมอ่ะ
ทำไมเก่งอะลูกนะ
ผ้านี้แสนดีไม่ชอบ
ทำไม งั้นให้แม่ <laughs> แม่ชอบ
ผมแล้วเอาออกเอาออกเหมือนไม่รู้เขา
เขาชอบเขาชอบกำมะหยี่นะคะแบบนุ่มๆอืมอาจจะเย็นเย็น
เขาชอบแบบไหน จับจับจับพออย่างนี้เขาไม่เอา แปลก
ถ้าแพ้ไม่ใช่หรอ
อืมไม่ชอบลองผมแล้ววันนั้นน่ะถีบออกเลยไม่เอาไม่เอาและร้องไห้ด้วย
งั้นแม่จอง
อืม
แม่เอาแม่เอา
แต่ไปให้คุณแม่
แม่ขอนะ อันเนี้ยแม่ชอบมากเลย
ทำหน้าไปงั้นเห็นไหมไม่เอา
<laughs> มันไม่นุ่มอะค่ะ
กินน้ำก่อนลูกน้ำก่อน
เอาไหม
มันมันเย็นเย็นเบาๆนะ
เอาไหมเอาไปห่มคุณพ่อไป
อ่ะห่มคุณพ่อแล้ว
ไปปิดไปปิดไปปิดหน้าให้คุณพ่อนอนเอ๋
พ่อนอน
ว่าให้พ่อนอนเอ๋หน่อย
ไป ไป ตอนนี้ไม่เอา
นี่หนักกินไม่ได้ผ้า
อ่ะห่มให้พ่อแล้ว
นอนตรงนี้ด้วยกันมานอนด้วยกัน พ่อห่มผ้าให้หน่อย นี่มาตรงนี้ด้วยกันมาไปดิ
อมน้ำอยู่อะ
ตอนนี้ชอบแบบนั้นมากกว่า
นอนเลย
ฮ่าเสร็จแม่แม่ชอบมาก
แล้วก็ไม่ต้องอมน้ำ กุ๊กกุ๊กน้ำอยู่อยู่แล้ว
อมน้ำ
อมน้ำกลัวปาก
อืม
<laughs>
คุณปะคุณปู่สาวว่าจะเอาให้กินข้าวอุ้ม
อืม
ฮะ
ไปแป๊บเดียวมาส่งป้าอื้อ เบ่งอยู่เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวพาอื้ออยู่ข้างล่าง
ข้าวจะสวย
เหมือนเขาไม่ชอบนิ่มๆอย่างนี้หรือเปล่า
พ่อถือสิ
ข้าวสบายจะตาย
ไม่รู้ พี่ว่ามันเย็นหรือเขาไม่ชอบ
ข้าสบายจะตาย
มันมันไม่ไม่ใช่ไอ้นี่ผ้านุ่มๆค่ะ
เขาชอบแบบเป็นขนๆ
อืม
มานอนนี่
ตุ๊กตาขนอะไรนะชอบ
นอนตรงนี้นอนตรงนี้
พี่รู้แล้วไอ้จุ๊บที่เรามีขนเข้าไปอะขนผ้าห่มพี่นี่แหละ
ล่ะอ๋ออันเนี้ยนะคะ
ใช่
โอ้นอนตรงนี้เหรอ
เวลานอน
นอนตรงนี้เหรอ
ดูดเอาขนผ้าห่มเข้าไป
ขอบคุณฮิปโปคร
นอนตรงนี้เหรอั
บ พี่อ้อมสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะฮิปฮิปโป วันนี้ไลฟ์แบบยาวๆเลยนะน่าจะชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง
ยาวๆแต่นี่ร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
เวลามัดผมแสนดีเจ็บไหมหรอเขาก็
อันนี้บอกไหม
ไม่
มาเข้ามา
<laughs> ไม่บอก
เดี๋ยวนี้บอกว่าเจ็บไหม
ไม่ร้อง เขาก็
นี่อันนี้
นั่งให้ทำ
อันนี้เข้ามา
ป้ามือเบา
คุณครูบอกว่าถ้าเขาเจ็บเขาจะบอกเราเอง
<laughs>
เข้ามา
บอกว่าถ้า ถ้าไปเลี้ยงลูกบ้านไหนเด็กผู้หญิงไป
วี
อืม
ย วีย
โทรศัพท์ที่ยังเปิดเลย
ไปเลี้ยงบ้านไหนก็แล้วแต่ดิ
เอ้า
ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะป้าจับม้วนผมมัดผมทุกคน ใช่ไหมคะจะได้น่ารักใช่ไหมคะ
จะไปไหนจะไปไหน
ไอ้หน้าแบ๊วแบ๊วจะให้ป้าอุ้มนะ
เอ้าพ่อนอนน่ะน่ะ
ไปไปโอบพ่อก่อนค่ะ
โอ้พ่อก่อน
โอ้โอ้คุณพ่อ
โอ้โอ้ให้พ่อหลับนะ
จับมือทำไม
เสียดายอันเนี้ย เอาไปเอาเอาเอาอันนี้มันไปใส่
เอาไปซ่อมได้ปะ
ไปใส่ กรอบมันได้
ก็ต้องหากรอบที่เหมือนกัน
อันนี้ตัดมา หรือว่าจะไปตัดใหม่ดี ไอตัว
ก็เปลี่ยนแค่เลนส์นะเนาะ
ไอตัวห้าพันนะลืมเก็บไอแว่นไอไอ้นี่มันไว้ ขามันหัก
อืม
ทิ้งตั้ง ของของคุณท็อป อย่าเข้าเลยแขน
<laughs>
บอกขาดจริงมาก
ไปโอนเดย์ก็พอๆกัน
อุ้ย ซื้อ ซื้อ
ของหนูตัดที่โอนเดย์อย่างเดียว
ขอบอันนี้แถมอันนี้
มานี่
แล้วก็
มานี่เดี๋ยวนี้
ที่พี่ไม่ชอบมีขาค้ำตรงเนี้ย
มันมีหลายแบบ
มันเกาะผมเวลาเราเอาขึ้นหัวพี่ก็เลยไม่ชอบพี่ก็เลยชอบแบบว่า
เขาให้เลือก อืม
ธรรมดาเนี่ยอย่างที่ซื้อมาอันนี้พี่ก็ไม่ใส่เลยดูดิ
อืม
ถ้ามันมีอย่างนี้ก็
อ๋อ
ดั้งไม่มีจะค้ำ
เจ็บใช่ไหมฮะ
ดั้งไม่มีจะค้ำแล้วก็เนี่ยมันไม่ได้มีค้ำดั้งเลยก็เอาขึ้นหัวปั๊บเกาะผม
น้องเจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บ
แต่นี่ไม่เอาเท้าเหยียบน้องค่ะน้องโน
น้องเจ็บ
ขอโทษค่ะก่อนใช่น้องโนต้องทำมืออย่างนี้เลยนี่น้องโนแต่ดีทำมือนี่น้องโน ไหนโชว์น้องโนป้าดูโอ้ย
อะค่ะโอ้น้องด้วยโอ้น้องเจ็บน้องเจ็บ
โอ้น้องก่อนขอโทษค่ อืออือไหนโนโนทำไงคะไหนถ้าโนโนวันนี้เราทำไงกับข่าวเอาน้องมา
เอ้า
ทิ้งไหนโนโนทำมือด้วยไหนโนโน
no no ไม่ได้
ไหนเซนดี้ทำมือนี้ก่อนค่ะนิ้วหนึ่งโชว์นิ้วหนึ่งก่อนโนโน โนโน
โยนไม่ได้นะ น้องเจ็บนะ
ไปโอคุณพ่อ ไปโอคุณพ่อ ให้คุณพ่อโอ ป้าไม่โอ ป้าไม่โอ ไม่โอไม่ได้เหรอคะ จะให้ให้ป้าโออ่ะโอ้ให้ป้าโอ
เมื่อกี้อยากลงข้างล่างมาก
อืมไหนเอาไหน อืม
เนี่ยเหรอ
เอากวางเหรอ
เอาตัวไหน ไม่ใช่
พี่กวาง
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่นะโอเคโอ้เลือกเองด้วย
อืมพี่กวาง อืมน่ารัก
<laughs> ตัวนี้ยังไงแสนดีชอบมากเลย พี่ดีนี่ อืมใช่
น่ารัก เสียงเลิกหลอนหรือยังหมดแล้วมั้ง เสียงมาจากไหนเล่า เสียงมาจากไหนเล่า แต่นี่ได้ยินเสียงไหม น้องเขาร้องเพลงให้ด้วย อ่ะร้องไงอ่ะ อาสวัสดีร้องบ้าง อาสวัสดีร้องบ้างอ่ะ สวัสดีร้องให้น้องฟังบ้างเอาเพลงอะไรคะ อ่ะร้องก่อนเพลงหนึ่ง
อืม
ร้องหน่อย ร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง ร้องยังไงคะ ร้องเพลง ร้องเพลงหน่อย
ไปนอนดีกว่าแม่ไปนอนดีกว่าคืนนี้ดึก แม่ไปนอนแล้วนะทุกคน
คืนนี้กี่ทุ่ม
คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งยันเที่ยงคืน
ออกสี่ทุ่ม
อ่ะออกทุ่มหนึ่งค่ะ
ออกก่อนออกทุ่มหนึ่ง
ใช่
ไปถึงทุ่มสี่ทุ่ม
stand by
ตึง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 
บายบา
กัดกัดกัด
ย บายบายค่ะคุณแม่จะไปนอนแล้วนะคะ
คุณพ่อ
คืนนี้พี่ๆเจอกันได้ที่วัดโบสถ์ล่างอยุธยานะจ๊ะสี่ทุ่มครึ่ง
อ่ะ แซนดี้อยู่กับคุณพ่อได้ไหมคะคืนนี้ได้นะไม่ร้องนะ
ถึงเที่ยงคืน ว่าจะไปเที่ยวว่าจะไปสวดมนต์
ว่าจะไปสวดมนต์ข้ามปี สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะได้ไหมคะ
อาแสนดีบายบายพี่ๆบายบายนะ
กับคุณพ่อนะ
บายบายจุ๊บจุ๊บ สวัสดีปีใหม่ไงคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก้มหัวเถอะก้มหัวก้มจับ
สวัสดีค่ะ
ก้ม จะเอาอะไรคะงองแงจะเอาอะไรคะบอกว่าเอาอะไร